ครับผมก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ พบกับเพจโซนิก125 รถบ้านแต่งสวยนะครับ
มาครับรีวิวโซนิกตัวใหม่สตาร์ทมือสีดำนะครับเอกสารครบโอนสีตรงเล่มนะครับคันนี้ทำให้จัดสภาพใหม่ทั้งคันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเน้น clean นะครับ เป็นล้อเงินนะครับรถก็เก็บรายละเอียดให้ใหม่นะครับตั้งแต่โครงนะครับเครื่องก็ ฟิตให้ใหม่นะครับลูกเดิมไซส์100นะครับคันนี้ไล่คาบูเอ็นโปนะครับ รายละเอียดก็อ่านเอานะครับ เยอะนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สวิตช์กุญแจเบิกให้ใหม่นะครับระบบไฟไล่ให้ติดครบทุกๆระบบนะครับ ความร้อนขึ้นน้ำมันขึ้นนะครับระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้หมดนะครับแต่ไม่ดังนะครับแต่พังครับตามอายุรถแต่ว่ามีสายลอยปลั๊กต่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับถือใส่เอานะครับ ไมค์ที่จริงขึ้นนะ ถ้าเปลี่ยนกระปุกไม้นะสายไม้ผมเบิกใส่ให้ใหม่แล้วแต่ว่ากระปุกไม้มันติดรถมานะครับก็ใส่ไว้ให้นะครับมัน เสื่อมตามอายุนะครับเฟืองมันรูดนะครับถ้าเปลี่ยนก็ใช้งานได้เลยครับต่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะนะครับก็ประมาณนี้ สวิตช์ขวา ปุ่มสตาร์ทเบิกใหม่นะครับก็น็อตก็ใหม่ทั้งคันนะครับชุดสีเบิกให้ใหม่นะครับ เบิกให้ใหม่เกือบทุกชิ้นนะครับยกเว้นอกไก่นะครับเป็นของแท้แล้วก็ หน้ากากหน้านะครับเป็นแท้นะครับนอกนั้นเบิกใหม่นะครับเบาะเอกนะครับ ท่อเป็นท่อปลายผ่านะครับ เบรกหน้าหลังเบิกใหม่ยกเซ็ตเกียร์โยงเบิกใหม่ครับ ประมาณนี้นะครับโช้คหน้าก็เบิกให้ใหม่นะครับ จานหน้าจานเจาะ สภาพสวยๆ clean ครับก็ สวยงามครับ แต่งเน้น clean เรียบๆสไตล์ร้านผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับรถแต่ละคันนะครับเน้นความเรียบง่ายนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับอ่ะมาฟังเสียงเลยครับ อันนี้แบตก็เบิกให้ใหม่นะ สตาร์ทง่ายนะครับ ไฟหน้าติดทุกๆระบบนะครับ ไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวนะครับ หลอดไฟทุกๆดวงเปลี่ยนให้ใหม่ เครื่องเงียบๆนะครับ นี่นะครับ สีระบบ 2K นะครับเครื่องเย็น เดี๋ยวสตาร์ทใหม่ ดูท่อ นะครับ บิดติดมือครับอัตราเร่งดีขบูไล่ให้แบบเรียบร้อยนะครับ ไล่ให้แบบว่าขับสนุกนะครับแล้วก็ไม่เปลืองน้ำมันนะครับ ขับสนุกแน่นอนคันนี้ นิ่งๆเงียบๆนะครับ สวยๆหล่อๆแบบ clean ๆนะครับ ใครหาสีดำอยู่ก็อย่าพลาดนะครับตัวสตาร์ทมือนะครับ สวยมากบอกเลย clean ๆนี่ครับ ดูใกล้ๆเลย โอเคนะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เช่นเคยนะครับ ราคาก็ รายละเอียดก็ลงไว้ในนั้นเลยนะครับผม หล่อมากคันนี้บอกเลยกินๆสวยๆจบๆ ดูทรงครับ เลี่ยม